พ่อของหลิวหลาน
ผมรู้แล้ว ผมเห็นเขาถูกส่งเข้าโรงพยาบาล
ก่อนเกิดเรื่องฉันบอกเขาว่า ใช้เครื่องเอ็กโมเป็นความหวังสุดท้ายที่หลิวหลานจะรอด เขาถึงได้รีบร้อนออกไปรวบรวมเงิน แต่นึกไม่ถึงเลยว่า
เราไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างนี้เซี่ยชู
หมอที่เป็นหัวหน้าฉัน พวกเขารู้สึกว่าแผนนี้รุนแรงเกินไป อันตรายมาก ไม่จำเป็นที่จะต้องบอกกับญาติคนไข้เลย แต่ฉันก็ดื้อพูดเอง ฉันยืนยันว่า อาการป่วยของหลิวหลานพ่อของเธอมีสิทธิ์ที่จะรับรู้และตัดสินใจเต็มร้อย แต่ตอนนี้ ฉันไม่แน่ใจแล้ว
ไม่แน่ใจอะไรเหรอ
ถ้าเกิด แผนการรักษาสร้างแรงกดดันให้ครอบครัวคนไข้มากกว่าผลลัพธ์ ในท้ายที่สุด ฉันควรจะบล็อกความเสี่ยงนั้น ไปโดยตรงเลยไม่ใช่เหรอหรือว่าตัดสินใจแทนพวกเขาเลย มันอาจไม่กลายเป็นแบบตอนนี้ ผลลัพธ์แบบนี้ อาจเป็นเพราะฉันทำผิดจริงๆ
คุณไม่ผิดหรอก เวลา พื้นที่ การเทียบกันของอาวุธ และเป้าหมายในตอนสุดท้าย จะต้องเจอกับตัว และการตัดสินใจถึงจะมีความหมาย ในขณะที่ตัดสินใจ คุณทำได้แค่เชื่อตัวเองในตอนนั้น ต่อให้อนาคตจะเสียใจก็ไม่เป็นไร คุณทำเต็มที่แล้วคุณไม่ผิดหรอก นี่เป็นสิ่งที่จิตแพทย์พูดกับผมหลังจากปฏิบัติภารกิจแรก
คุณเคยพบจิตแพทย์ด้วยเหรอ
ใช่แล้วไม่งั้นผมจะปฏิเสธจิตแพทย์ที่คุณหาให้ทำไมเล่า ที่หมอพูดมาก็มีเหตุผลดีนะแต่ผมก็ยังคิดไม่ตกอยู่ดี หลังจากทำหน้าที่ครั้งแรกจนถึงตอนนี้ ก็8 ปีแล้ว แต่ผมก็ยังคงนอนไม่หลับอยู่ดี เซี่ยชูผมเข้าใจความรู้สึกนี้นะ แต่สิ่งที่ผมเคยเจอมาผมไม่อยากให้คุณต้องเจออีก สิ่งที่ผมทำไม่ได้ ก็หวังว่าคุณจะทำได้ เชื่อมั่นตัวเองที่เลือกในตอนนั้น คุณทำเต็มที่แล้วไม่ผิดหรอก
คุณมีเงินไหมเหลียงมู่เจ๋อ
ฮะ
เท่าไหร่ก็ได้ให้ฉันยืมก่อนนะ
คุณจะสำรองเงินให้ก่อนเหรอ
ช่างเถอะฉันจะคิดหาทางออกเอง
เซี่ยชู ข้างหลังเป็นรหัส ทำไมไม่เอาเหรองั้นเอาคืนมา
เอา
เค้กอยู่บนโต๊ะคุณนะ
ขอบคุณนะ
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
iQIYI。